เนี่ยเวลายกร่องกลับไปก็ มันจะวิ่งไวไม่ได้นะครับ มันจะได้ไถแค่หนึ่ง ดูร่องนี้แกจะยกตรงไหม โอ้ถือว่าได้การอยู่ ตรงไม่ตรงมาลุ้นกัน มาครับวันนี้เราอยู่กับ 6640 ตัวแรงประจำทีมงานครับ มา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาชมเสียรัน ไถพรวนซักล่อง หน่อยนะครับผม แบบ 2 in 1 อ๋ออันนี้แกจะเก็บหัวงานไปก่อนนะครับ แล้วค่อยยกเนาะ เฮ็ดดีจังบักสัง เนี่ยครับก็คือ ถ้าเราจะไถไปด้วยยกล่องไปด้วยพร้อมกันเลยเราต้องเก็บหัวงานก่อนนะครับ เพราะว่าตรงหัวงานนี่มันจะแน่นนะเนี่ย อันนี้ก็คือเสร็จแล้วไม่ต้องเอาหัวงานอีกนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนน เนี่ยครับ ยกล่องมาแล้วก็ไถพรวนกลับไป ไปแล้ว โอ้ยไถสาดดีมาก โอ้ โคตรจวดเลยรถเสียรัน เนี่ยครับอันนี้ไม่เน้นสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราตั้งหางไว้ยกล่องอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ไถเสร็จแล้วเราก็จะยกล่องกลับเลยนะครับ นี่นะครับเวลาเรายกร่องเราจะวิ่งเร็วไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ดินมันสาดไปไกลแล้วก็ร่องมันจะเป๋ได้นะครับ นะครับแก ยกมาก็ได้ประมาณสัก2 ไร่แล้วแหละ ที่ตรงนี้น่าจะ6 หรือ 8 ไร่นี่แหละไม่แน่ใจเนาะ มันนานแล้ว เป็นไงครับ โอ้รายการอยู่ <laughs> สุดยอด นะครับตอนเราไถพรวน มารอบแรก มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นหน่อยนะครับเพราะว่า เราตั้งหางไว้ยกล่องนะครับเพราะว่าเราจะยกลูกหน้ามันขึ้นให้สูง เพื่อจะให้มันเป็นร่องนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ เราไถให้มันดินมันแตกแค่นั้นพอ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องยกล่องกลับอยู่แล้ว บางคนอาจจะว่าโอ้ไถก็เป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ ไม่ใช่นะครับเขาตั้งผานไว้ยกล่อง โอ้วิ่งเร็วเกิน ยังไงใส่ยางมาใหม่วิ่งไวกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่ครับ เราไถพรวน รอบแรกไปมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นหน่อยนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะว่าโอ้ไถขี้เหร่อย่างนี้ก็กล้ามารับจ้าง ไม่ใช่นะครับก็คือตั้งหางไว้ยกล่องนะครับ ไถพรวนเนี่ยเอาแค่ดินมันแตกแล้วก็ดินมันนวลก็พอ นะครับเพราะว่ายังไงมันก็เป็นงานเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเขาจ้างเรารอบเดียวคือ จ้างเราไถรอบเดียวน่ะ เราถึงจะปรับผาน เฉพาะไถนะครับอันนี้คือตั้งผานไว้ยกล่องนะครับผม อันนี้ก็พูดให้เข้าใจด้วย เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ ลูกหลังมันจะลงลึกลูกหน้ามันจะลอยนะครับ การที่เรายกล่องด้วยหางพรวน ถ้าเราตั้งเหมือนเราไถปกติน่ะ ร่องมันจะต่ำนะครับ มันจะไม่สูงเหมือนอย่างนี้นะ นี่นะครับผม โอ้ดินนวลดีมาก นี่เวลาเรายกล่องไปฮะเราจะเอาแค่ประมาณ4ผาน ผานที่5นะผานแรกผานที่5ผานแรกเราจะไม่เน้นนะเพราะว่ารถเราจะเหยียบลงตรงนี้ รอบ2รถเราจะเหยียบลงตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะยกไป ประมาณนี้เนาะ บางคน ไม่เข้าใจนะครับอาจจะว่าทำไมไถขี้เหร่อย่างนี้ยังกล้ามารับจ้างไม่ใช่นะครับผม เราตั้งหางไว้เพื่อจะยกล่องโดยเฉพาะ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ ผมจะพยายามอธิบายให้ พี่น้องได้เข้าใจกันนะครับว่า ทำไมถึงไถเป็นคลื่นเป็นคลื่น เพราะว่าเราทำสองอย่างเนี่ยในอย่างเดียวกันมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เอาจวด โอ้วิ่งไวเกิน ต่อ โอ้สุดยอดจริงๆรถเสรันนี่วิ่งไวมาก เนี่ยเวลาเราจะยกล่อง เราจะเก็บหัวงานก่อนนะครับถ้าเราทำสองอย่างในอย่างเดียวกัน เนี่ยครับเพื่อจะให้ ดินมันนวลนะ ก็หมายถึงก็คือไถนั่นแหละครับ แต่ว่าเราต้องเก็บหัวงานก่อน เราถึงจะขึ้นร่องได้เนาะ มันจะได้สวย เนี่ยเดี๋ยวดูแกไถมา ตรงไหม โอ้ยฝีมือสุดยอดเลยเสียรันนี่ เนี่ยเวลายกร่องกลับไปก็ มันจะวิ่งไวไม่ได้นะครับ มันจะได้ไถแค่หนึ่ง ดูร่องนี้แกจะยกตรงไหม โอ้ถือว่าได้การอยู่ ตรงไม่ตรงมาลุ้นกัน ถือว่าตรงอยู่นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ ยกร่องด้วยหางพรวนนี่มันต้อง ดัดไปด้วยนะครับ แล้วมันต้องเล็ง นิดเดียวก็เป๋นะครับผม <laughs> จากประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ขับแล้วครับรถไถ ให้แต่โกแขกขับนะครับ นานๆได้ขับที ลืมหมดแล้วฮะวิชา <laughs> เดี๋ยวอีกสักรอบนะครับผม โอ้จวดจ้าจริงๆรถเสียรันเนี่ย